ความลับใต้แสงดาว สิ่งที่อยู่ตรงหน้าลูกพีชไม่ใช่ป่ามืดมนหรือปีศาจร้ายอย่างที่กลัว
ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งความฝัน สวรรค์คุณแท้จริงเลยค่ะขอบพระคุณค่ะราชินีหิมะ
แต่มันคือเมืองลอยฟ้าที่ทำจากคริสตัลใส ทั้งเมืองสะท้อนแสงระยิบระยับ เหมือนนำดวงดาวบนท้องฟ้ามาวางไว้บน
The gateway calls to me.
ดิน บ้านเรือนทุก หลัง
I must step through.
มีรูปร่างเหมือนผลไม้ และมีสายรุ้งเชื่อมพาดระหว่างตึกเป็นทางเดิน การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย
Look how they sparkle. It's so beautiful, Elsa.
ขณะที่ลูกพีช กำลังยืนอึ้งอยู่ นั้น
Let's make them dance.
ราชินีละอองดาว ร่างสูงโปร่งที่ผิวกายเรืองแสงเหมือนทางช้างเผือก ก็เดินออกมาต้อนรับ พร้อมกับยื่นลูกกุญแจที่ทำจากน้ำแข็งให้ลูกพีช เจ้าผ่านบททดสอบแห่งความกล้าในเขาวงกตมาได้
มาเถอะฉันจะพาเธอไป ไปที่ไหนเหรอคะ
กุญแจดอกนี้
ว้าวมันวิเศษจัง
จะเปิดประตูบ้านที่แท้จริงของเจ้า ราชินีกล่าวด้วยเสียงที่กังวานเหมือนเสียงกระดิ่ง ความจริงที่คาดไม่
Wow, it's so beautiful.
ถึง
I have to see more.
ลูกพีช รับกุญแจมาแล้วเสียบลงที่ประตูบานใหญ่ยักษ์กลางเมือง
This is incredible.
ทันทีที่ไขกุญแจ แสงสว่างจ้าก็ส่องเข้าตาจนต้องหลับตาปี
ว้าวสะพานสายรุ้ง จงสวมชุดนี้เป็นเกียรติ
พอลืมตาขึ้นมาอีกที
ขอบคุณค่ะ มันสวยงามมาก
ลูกพีชพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนเตียงนุ่มๆในห้องนอนของตัวเอง ที่แท้เรื่องทั้งหมดคือบททดสอบในความฝันของโรงเรียนเวทมนต์ที่เธอเพิ่งเข้าเรียนวันแรกนั่นเอง บนโต๊ะข้างเตียงมีเข็มกลัดรูปดาวดวงเล็กๆวางอยู่ พร้อมโน้ตเขียนว่า ยินดีด้วย ลูกพีชคือผู้กล้าอันดับหนึ่งของรุ่น ลูกพีช ยิ้มกว้างด้วยความภูมิใจ
Wow, I'm the top hero. This is the best news ever.
ถึงจะเป็นความฝัน แต่มันก็ทำให้เธอรู้ว่า ความกล้าหาญที่แท้จริง
Wow, I'm the top hero.
ไม่ได้แปลว่าไม่กลัว แต่คือการเดินหน้าต่อไปทั้งที่ยังกลัวต่างหาก เย้ ในที่สุดหนูก็ทำสำเร็จแล้วค่ะคุณครู ลูกพีชตะโกนดังก้องในห้องด้วยความดีใจ